พอลูกพี่
เดี๋ยว เดี๋ยวมาก เดี๋ยวต่ำเดี๋ยวต่ำ
เฮ้ยมันหมดแล้วอ่ะคันนั้นอ่ะ
โคตรมึนเลยอ่ะ
เจอดินเปียกหน่อยไม่ได้เลย
โคตรมึนอ่ะ
บอกแล้วเมื่อกี้ เมมเต็มพอดีฮะ น้อยเอ้ยคันเนี้ยเนี่ยโบยขึ้นไปนู่นเลย เฮ้ยโบกขึ้นไปนู่นเลยกองนู่นเลย แรงหนู
เจ็บจะหักแล้ว
รถตะแก่บอยคันม่วงนะฮะ
ต้องน้อย
ขับโดยบังเบิร์ดบังเบิร์ด ชนเลยลูกพี่
งานดำครับสีม่วง มีสีสันมากเลยครับมากันหลายทีมอยู่ครับ ช่างโย ดั้มซิ่งก็มาครับ สมศักดิ์ก็มาครับเบียร์พุทธก็มาครับ
ยาว พอ เหมือนโหลดเตี้ยนะครับคันนี้ ข้างหน้ามันจะโหลดเตี้ยหน่อย
เราน่าจะ
แต่ก่อนเปรตนะตัวนี้ไม่เปรตแล้ว
อันนี้เป็นเฟรมก็
แต่ก่อนเปรตตัวนี้ไม่เปรตหรอก
เฟรมแล้วครับ
ดูแต่เคาะฝาท้ายก็ดูอะ ไม่เหมือนป้าเอวหรอก
อันนี้ก็ตี
ไม่ตีด้วยซ้ำอ่ะ โอ้ย พอแล้วลูกพี่
ไปแล้วครับ
โคตรดัง
นี่ไม่แรง
แต่เอียวอ่ะว้าแสบหูอยู่
ไหน
ยืนใกล้ๆอ่ะเอียวอ่ะ เอียวมันไม่
อ๋อรถน้ำมันไปไหน
ไม่ได้ให้ดิ
อ๋อพี่ตาไปไหนแล้วเนี่ยรถอยู่แต่
ตะอยู่บนแมคโคร
เมื่อกี้บอไปโค
เออแกนั่ง แกไปหลับอยู่บนแมคโครเลย
อ๋อ
นี่ คนเมา
เดี๋ยวก็ดูรถเฟดครับ
อะไรเมา
นี่
เมา
เมา
สว่างไม่เต็น
แต่จวดฮะ
มือสว่างหน้าบอมเราใจจ้ะ
เนี่ยเฟดกันครับนู่นกับคันม่วงไปเมื่อกี้นะฮะ
สงสัยพี่น้องกันนะครับแต่คนละสีครับ
ออกมาอู่เดียวกันเลยครับวันเดียวกัน เดี๋ยวต้องหลบก่อน
คนละสี โอ้หล่อทีเดียวครับพี่น้องเลย แต่โมเก็บครับดูโมเก็บข้างหน้า มาดูว่า
โอ้อย่างนิ่มนะเห็นแต่อย่างเงี้ย เกลือ เอาเดี๋ยวเราพาไปชมแมคโครนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราฝากไว้แค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเจอกันคลิปใหม่นะฮะ จวดครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ